แนะนำการใช้งานตู้นึ่งติ่มซำสแตนเลสเก้าหลุมหรือว่าเก้าช่องนะครับ ตัวนี้ใช้แก๊สนะครับ เป็นหัว เค บี ห้า ตัวนี้เป็นที่ระบายความร้อนนะครับ ต้องตั้งห่างจากฝาผนังนะครับ ตัวฝาครอบสามารถยกขึ้นได้นะครับ ล้างทำความสะอาด ตรงนี้เป็นรูระบายน้ำนะครับ ครับ ก็ นี่เป็นที่ต่อแก๊สนะครับ ใช้แก๊สหัวเร่งต่อเข้าไป ตรงนี้เป็นที่ปรับว่าจะเอาเบาหรือเอาแรงขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้เป็นที่ระบายน้ำทิ้งครับ เปิดระบายน้ำทิ้ง ด้านในก็จะมีหัวเตาให้นะครับ เป็นหัวเตา เค บี ห้า นะครับ ใช้ปืนจุดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สำหรับปรับ เปลวให้เป็นเปลวสีฟ้า ตอนนี้เป็นเปลวสีฟ้าอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็เติมน้ำก็จุดใช้งานได้เลยนะครับ